难得一身好本领，情关始终闯不过，闯不过。
เจ้าคุกเข่าอยู่แบบนี้ทั้งทางอาตมาก็บอกแล้วว่า จะไม่รับใครเป็นศิษย์อีก ช้าอยู่ทำไมล่ะลุกขึ้นมาสิ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ดีดี
โอ้เพื่ออาจารย์เพื่ออาจารย์ครับ
ฟิตฟิตเข้าไปฟิตฟิต
อุ้ยเพื่ออาจารย์เพื่ออาจารย์ครับโอ้
ดีมากมาก
หมุนเข้าไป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 โอ้ ข้าว่านะฝึกแบบนี้ มันทำแม่งทำแม่งนะอาจารย์
มาเริ่มฝึกกันแบบจริงจังกันเลยดีกว่า
โอเคโอเคได้ได้
เคล็ดวิชาแรกเคล็ดวิชา นิ้วเหล็ก
ไอ้กิ้งกิ้ง
เฮ้ย ยะอ่ะ
ไม่ต้องกลัวร้อนเลยดีมาก
ว้า ว้า
เคล็ดวิชาต่อไปเคล็ดวิชา แขนขาเหล็กกึงไอ้กี
โอ้ยโอ้ย
แต่แรงๆแต่สูงๆเลย
โอ้ย ว้า
อืมดีมากระวังตะปูด้วย
อ่ะ โอ้ว้า ว้า อ้
เคล็ดวิชาต่อไปเคล็ดวิชาหัวเหล็ก
ไอ้กิ้งกิ้ง ตัวเหล็ก อะกังกัง
มาเลย
มาอาตมาลองเอง
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยขอเลยละกัน
หัก
อ่ะเฮ้ยเอ้ย
บัดนี้เจ้าก็สำเร็จวิชาขั้นต้นแล้วเย้
ต้องขนาดนี้เลยเหรอท่านอาจารย์
อุ้ยหมดสภาพเลยลูกศิษย์เรา บัดนี้เจ้าได้เรียนรู้วิชาบอดี้เหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้าต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งบุญคุณนี้ช่างใหญ่หลวงนะ
อืม ก่อนเจ้าจะไปอาตมามีสิ่งหนึ่งจะมอบให้เจ้า รับไว้ซะ แล้วอย่าลืม ห้ามเจ้าเปิดเด็ดขาดห้ามเปิดเด็ดขาดเตือนแล้วนะ
ข้าต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้ง
อามิตาพุทธ
ข้าลาละ
เดี๋ยวบิลค่าเทอมส่งไปทีหลัง
โอ้โห เฮ้ยจะเปิดดีไหมเนี่ยอาจารย์สั่งมาแต่เปิดก็ดีนะ โอเคโอเคเปิดเลย อ๋อหอมอะไรอ่ะ อ๋อ ว้าว ใครกันน่ะ อ๋อ
มองทำไมอ่ะ
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเม่งเม่งแบบนี้นี่ชอบเลยเนี่ย
เปิดเหม่งเลย
ไม่ทราบว่าแม่นางท่านนี้มีนามว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่
อืมฟังแล้วไพเราะเหลือเกิน
อุ้ยพูดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยปล่อยข้าเถอะปล่อยเถอะ
หยุดนะ
เฮ้ย
ใครกันอ่ะ
เสี่ยวลงเอก
ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ข้า ข้าเอง ข้ามาตามสัญญาที่พูดไว้เมื่อยี่สิบปีก่อน
ยี่สิบปีก่อน
เฮ้ย ข้าทนทุกข์ทรมานกับผมสีนี้มาทุกวัน
ถึงข้าจะแก้ไขอะไรตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้วแหละ
เจ้าต้องตาย
เจ้าต้องตายแล้วครับ ข้าหลอกข้าหลอกกับเจ้าอีก เฮ้ย อ้า อ้ายา
ไม่นะไม่นะวิทยายุทธของมันช่างเก่งกล้านะ
ฮะจะสู้ข้าไม่ได้หรอก ยา อ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ยรับได้ไงอ่ะ เฮ้ย ยา ยาโอ๊ยโอ๊ยวิทยายุทธของมันใช้วิทยายุทธอะไร เฮ้ยยาเออ ดาบค่ะ
เฮ้ยมันตกอยู่ที่เราแล้วทำไงดี ส่งให้ใครดี
ส่งดาบ ส่งดาบมาให้ข้า
ไม่ไม่ไม่
ส่งดาบมาให้ข้าส่งมาให้ข้า
ไม่ อ๋อ ตามเวรตามกันละกัน เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ไม่นะคะ
โอ้ยจักกะแลค่ะโอ้
โอ้อาจารย์
อาจารย์รับดาบไว้ทำไม
โอ้ย
อาจารย์จะมาทำไม
โอ้ยเออ
ไม่
อาจารย์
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 มันไม่
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์